สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Fangsanook วันนี้แอดอยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับ ซึ่งเป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่ห้ามีความเกี่ยวเนื่องอย่างไรกับการตั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับนั้นเป็นเจ้าจอมคนโปรดในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านั่นเอง พระองค์ได้พระราชทานเครื่องเพชรอย่างมากมายให้แก่เจ้าจอมสดับ ด้วยความที่ทรงเป็นห่วง และเพื่อให้เจ้าจอมสดับนั้นได้มีช่องทางในการหารายได้เลี้ยงชีพ อย่างไรก็ดีเครื่องเพชรของเจ้าจอมสดับนั้น สุดท้ายก็ได้มีส่วนในการก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ทุกข์ยากทั้งปวง เครื่องประดับอัญมณีของเจ้านายฝ่ายในในสมัยนั้น มีมากมายตั้งแต่เพชร ทับทิม บุษราคัม มรกต โกเมน นิล เพทาย มุกดาหาร และไพฑูรย์ สำหรับเพชรนั้นดูจะเป็นอัญมณีที่โดดเด่นเหนืออัญมณีชิ้นอื่นๆ ในราชวงศ์สยามนั้น โดยเฉพาะเจ้านายฝ่ายในต่างก็นิยมประดับอัญมณีที่มีค่า เพราะเชื่อว่าอัญมณีจะเสริมสวัสดิมงคลให้แก่ผู้สวมใส่ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ก็ทรงมีเครื่องเพชรหลายชุดเช่น ชุดเพชรรูปกลม ชุดเพชรรูปกลมขนาดใหญ่ และชุดเพชรรูปหยดน้ำ เชื่อว่าทรงมีเครื่องเพชรอย่างมากมาย แต่ไม่ได้บันทึกไว้เพราะเป็นเรื่องส่วนพระองค์ ดังที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงบรรยายเรื่องเครื่องเพชรของพระอัยกา ครั้งที่ทรงประทับที่วังพญาไทในหนังสือกำเนิดวังปาลุต ความตอนหนึ่งว่า ถ้าจะเสด็จไปในงานใดข้าหลวงจะต้องเอาเครื่องเพชรของท่านมาถวายทั้งหมดให้ทรงเลือก นอกจากเครื่องเพชรใหญ่แล้ว จึงไม่มีเก็บไว้ที่พญาไท เพราะเครื่องชุดใหญ่ๆนั้นเก็บรักษาไว้ในพระบรมมหาราชวัง ถึงกระนั้นเครื่องเพชรย่อยๆของท่านก็ดูคล้ายๆกับร้านขายเครื่องเพชร ร้านใหญ่ๆในมหานครของยุโรป อย่างไรก็ตามนอกจากพระองค์ท่านแล้ว ก็ยังมีเจ้านายฝ่ายในพระองค์อื่นๆ ต่างก็มีเครื่องประดับเพชรไว้สวมใส่เช่นกัน อาทิเช่น พระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถ และเจ้าจอมสดับ หม่อมราชวงศ์สดับนั้นได้เข้าถวายตัวเป็นเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขณะนั้นมีอายุเพียง สิบหก ปี เจ้าจอมสดับจึงเป็นที่โปรดปรานของรัชกาลที่ห้าอย่างมาก หลังจากที่ทรงเสด็จนิวัตพระนคร หลังการเสด็จประพาสยุโรปในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นั้น ได้ทรงพระราชทานเครื่องเพชรจำนวนมากมาย ให้แก่เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับ ว่ากันว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดบรรยากาศ ความอิจฉาและวงซุบซิบนินทา ถึงตัวเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับผู้เป็นที่โปรดปรานตั้งแต่วัยรุ่นนั่นเอง การที่รัชกาลที่ห้า ทรงได้มอบพระราชทานเครื่องเพชรให้แก่เจ้าจอมสดับเป็นจำนวนมากนั้น ทรงเห็นว่าพระองค์ท่าน ทรงเจริญพระชนพรรษามากแล้ว ในขณะที่เจ้าจอมนั้นชันษายังน้อยนัก จึงทรงเป็นกังวลพระราชหฤทัย และได้ทรงฝากฝังให้พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ได้ช่วยดูแลอีกทอดหนึ่งด้วย โดยมีพระราชดำรัสให้นำเครื่องเพชรที่เจ้าจอมสดับนั้นมีอยู่ ไปฝากธนาคารไว้เพื่อปล่อยให้คนเช่า ซึ่งจะเป็นช่องทางในการหารายได้เลี้ยงชีพ ให้กับเจ้าจอมเองในอนาคต ภายหลังจากรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคต เจ้าจอมสดับเกิดปัญหาลำบากใจขึ้นมา ท่านตกเป็นที่เพ่งเล็งของชาววังทั้งหลาย เนื่องจากทรัพย์สมบัติของท่านนั้น คือเพชรนิลจินดามากมายที่ได้รับพระราชทานจากในหลวงนั่นเอง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คน ใช้เล่ห์กลต่างๆในการเข้าหาท่านได้ ดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก มีพระราชดำริที่จะสร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หม่อมราชวงศ์สดับจึงได้ถวายเครื่องเพชรชุดนี้ให้กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเพื่อไปขายให้กับชาวต่างชาติ แล้วนำเงินนั้นไปสมทบทุนการก่อสร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นเอง ดังนั้นนี่คือความเชื่อมโยงของเครื่องเพชร ของหม่อมราชวงศ์สดับ กับการก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นเอง สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและ Subscribe ให้ช่องของแอดด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าแอดจะมาเล่าให้ฟังเรื่องสนุกๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ